เพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้ขิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาปู่โคราช วันจันทร์ที่สิบสี่สิงหา สิงหาสองห้าหกหก เมื่อวันพุธที่สิบเอ็ด ลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ด บนว่าเขา ส่วนล่างหันเข่าเป็นตัวกลับ เลขออกเลขล่างออกแปดเจ็ด ของปูโคราชให้เจ็ดแปดเข่าตัวกลับเนาะพี่น้องเข่าตัวกลับ อ่ะ มาตามกันต่อ วันจันทร์ที่สิบสี่ วันจันทร์ สิบสี่ สิงหาหกหก ลาวพัฒนา บน บนวิ่ง บนวิ่งแปดบนปู้ให้วิ่งแปด บนวิ่งแปด จับคู่ จับคู่บนมี สามเก้า สามแปด สามศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์ สามหนึ่ง แปดหนึ่ง หกคู่หกหาง บนวิ่งแปดส่วนตัวเน้น ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดแปด เน้นติดแปด ล่าง ล่างวิ่งลูด ห้า ล่างวิ่งลูดห้า จับคู่ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่สอง ห้าสอง สี่สาม ห้าสาม บนหกคู่ล่างหกคู่ ก็อย่าลืมไปกลับเนาะพี่น้องว่าที่แล้วเข้าตัวกลับ ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดหา หาหนึ่ง หาสอง หาสาม ปู่โคราช เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแนวทางลาวพัฒนา ปู่โคราช วันจันทร์ที่สิบสี่สิงหาสองห้าหกหก บนปูก็ให้วิ่งลูด แปด จับคู่ สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง สามแปด แปดศูนย์แปดหนึ่ง ส่วนตัวเด่น สามแปดแปดศูนย์แปดหนึ่ง อันนี้บนได้พี่น้องบน ส่วนล่างที่นี่ ล่างวิ่งลูดห้า จับคู่กับ สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามตัวเด่นห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม เอา กราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา พี่น้องแคปแคปหน้าจอตามนี้ครับผม วันจันทร์สองทุ่มครึ่งขอให้สุขโชคมันหมานเรื่อยๆแห่งสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม